สวัสดีค่ะ แล้วก็กลับมาพบกับช่อง Crypto Girl ผู้หญิงก็เล่นคริปโตได้ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการฝากเงินเข้าไปใน Binance ทำยังไง เดี๋ยวเราไปดูกันเลยดีกว่าค่ะสำหรับวิธีการฝากเงินเข้าไปของ Binance นะคะ ก็จะแตกต่างจาก Bitkub ถ้าใครเคยใช้ Bitkub นะคะ ก็จะรู้ว่าการฝากเงินเข้าไปเนี่ย เราสามารถโอนเงินจากบัญชีธนาคารของเรา เข้าไปบัญชีธนาคารของเว็บ Bitkub ได้เลยแต่ของ Binance นะคะ มีความแตกต่างจาก Bitkub คือเว็บ Binance เนี่ยเขาจะเป็นเว็บที่ worldwide สามารถใช้ได้ทั่วโลก เขาจะไม่มีบัญชีธนาคารเปิดไว้กับประเทศใดประเทศหนึ่งเหมือนกับของ Bitkub นะคะ เพราะฉะนั้นเว็บ Binance เนี่ยเขาจะไม่มีบัญชีธนาคาร ให้เราโอนเงินสดของเราเข้าไปนะคะเพื่อนๆ แล้วทีนี้เราจะทำยังไงพอเว็บ Binance เนี่ยไม่มีบัญชีธนาคารให้เราโอนเงินเข้าไปฝากใช่ไหมคะซึ่งมันง่ายมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ โดย Binance เนี่ยเขาก็จะมีระบบการฝากเงินโดยใช้ระบบการเทรดแบบ P2P นั่นเองค่ะ โดยเราจะนิยามให้มันเข้าใจอย่างง่ายๆเลยก็คือ people to people หรือว่าคนกับคนค่ะ โดยเราก็จะสมมุติให้ฟังนะคะว่าเราจะแทนด้วยบุคคลที่ 1 กับบุคคลที่ 2 นะคะ บุคคลที่1เนี่ยแทนด้วยตัวเราที่ต้องการโอนเงินไทยบาทเข้าไป โดยถ้าเราต้องการฝากเงินเข้าไปใน Binance นะคะ ที่ 1,000 บาท เราก็ต้องโอนเงิน 1,000 บาทของเราเนี่ยเข้าไปในบัญชีธนาคารของบุคคลที่ 2 โดยบัญชีธนาคารที่เราจะทำการโอนเงินเข้าไปเนี่ยก็จะเป็นบัญชีธนาคารส่วนตัวของเขาเลย โดยจะไม่ใช่บัญชีธนาคารของบริษัทเหมือนกับของ Bitkub นะคะ แต่จะเป็นบัญชีส่วนบุคคลทั่วไปเหมือนกับบัญชีธนาคารของเราเลยนะคะซึ่งตรงนี้นะคะเพื่อนๆหลายๆคนเนี่ยอาจจะกังวลนะคะว่าถ้าเราโอนเงินเข้าไปบัญชีส่วนตัวของบุคคลอื่นแล้ว เขาจะโกงเราหรือเปล่า ต้องบอกก่อนเลยนะคะว่าบุคคลที่2เนี่ยที่เราได้ทำการโอนเงินไปให้เขา โดยเขานะคะก็จะต้องทำการยื่นเอกสารต่างๆกับทาง Binance เพื่อเป็นตัวแทนในการแลกเปลี่ยน โดย Binance เนี่ยเขาก็จะรับรองความเสี่ยงตรงนี้ให้นะคะแต่ว่าเพื่อนๆเนี่ยก็ต้องทำขั้นตอนให้ถูกต้องด้วยนะคะ แบบที่เราจะสอนเนี่ยรับรองปลอดภัยแน่นอน 100% ค่ะโดยบุคคลที่2นะคะ เขาก็จะทำหน้าที่เหมือนกับนายหน้าที่รับแลกเปลี่ยน เปลี่ยนจากเงินไทยบาทของเราเนี่ยไปเป็นเหรียญดิจิตอลนะคะ โดยเมื่อเราโอนเงิน 1,000 บาทไปให้บุคคลที่ 2 เมื่อเขาได้รับเงิน 1,000 บาทไทยของเราแล้วเนี่ย เขาก็จะแจ้งกับทาง Binance ให้ปล่อยเหรียญดิจิตอลที่เราเลือกซื้อเช่น USDT ในมูลค่า 1,000 บาท กลับมาให้เรานะคะ แล้วเหรียญ USDT นี้เนี่ยก็จะถูกเข้ามาสู่ในบัญชี Binance ของเราทันทีเลยนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มขั้นตอนกันเลยดีกว่าค่ะโดยขั้นตอนแรกนะคะ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยเข้าสู่ระบบของทาง Binance ไว้ก่อนเลย ถ้าเพื่อนๆคนไหนยังไม่ได้สมัครสมาชิกกับทาง Binance นะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์ที่อยู่ใต้คลิปนี้และกดสมัครสมาชิกนี้ได้เลยค่ะ หรือถ้าเพื่อนๆคนไหนนะคะ สมัครสมาชิกผ่านทางแอปพลิเคชัน Binance บนโทรศัพท์มือถือ ก็สามารถนำรหัส refer ที่เราขึ้นไว้เนี่ยไปกรอกใส่ได้เลยนะคะ โดยลิงก์สมัครสมาชิกและรหัส refer ชุดนี้ที่เราขึ้นไว้นะคะ จะให้ส่วนลดค่าธรรมเนียมเวลาการทำการซื้อหรือการขายเหรียญ 20% เลยนะคะเพื่อนๆ โดยเมื่อเพื่อนๆเนี่ยเข้าสู่ระบบมาแล้วนะคะ เพื่อนๆจะสังเกตเห็นตรงกลางเลยที่เขียนว่าการแลกเปลี่ยนแบบ P2P ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยกดเข้าไปได้เลยนะคะ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ เขาก็จะบอกว่าเราเนี่ยอยู่ฟังก์ชัน P2P ก็ให้เราเนี่ยกดต่อไปได้เลยค่ะ เมื่อกดต่อไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นหน้าสกุลเงินแบบนี้ โดยเขาเนี่ยก็จะให้เราเลือกสกุลเงิน โดยเราก็จะเลือกเป็น THB นะคะ ก็คือไทยบาทเนาะ ก็ให้กดต่อไปได้เลยค่ะ เมื่อกดต่อไปแล้วนะคะ ก็จะเป็นหน้าประวัติแบบนี้ โดยตรงนี้นะคะ ถ้าเพื่อนๆเนี่ยเคยทำการเทรดแบบ P2P เนี่ยเขาก็จะมาโชว์อยู่ที่ตรงนี้เลยนะ ก็ให้กดต่อไปได้เลย โดยมาที่หน้านี้นะคะ ก็จะมีหน้าซื้อกับหน้าขายนะคะ โดยครั้งนี้นะคะ เราก็จะมาทำการซื้อก็ให้เราไปที่หน้าซื้อ แต่ถ้าเพื่อนๆเนี่ยต้องการที่จะขายก็ให้มาที่หน้าขายได้เลย โดยหน้านี้นะคะเขาก็จะมีสกุลเงินให้เราเลือกดู โดยจะมี USDT BTC BUSD BNB ETH DAI นะคะ ซึ่งคนส่วนใหญ่นะคะจะนิยมแลกเปลี่ยนเป็นเหรียญ USDT กับ BUSD นะคะ เพราะว่าเป็น stable coin 2 สกุลนี้นะคะ จะเป็นเหรียญที่มีมูลค่าคงที่นะคะ โดยครั้งนี้เราจะสาธิตเหรียญ USDT ให้ดูกันนะคะ ก็ให้เลือก USDT ได้เลย โดยเขาก็จะโชว์ว่ามีตัวแทนคนไหนบ้างที่รับแลกเปลี่ยนเหรียญ USDT กับเงินบาทไทยอยู่นะคะ โดยก็จะมีหลาย ๆ ร้านเลยนะคะ ให้เราเลือกดู เช่น Fast Trade Super Plus Master Exchange และอีกหลาย ๆ ร้านอีกมากมายเลยนะคะ โดยแต่ละร้านนะคะ เขาก็จะตั้งราคาเนี่ยเรทไม่เท่ากันเนาะ แล้วแต่ราคาที่ร้านนั้นๆเนี่ยเขาตั้ง เช่น 1 เหรียญ USDT เนี่ยที่ร้านแรกนะคะ เขาตั้งอยู่ที่ 33.46 บาทไทยนะคะ โดยแต่ละร้านเนี่ยเขาก็จะตั้งแตกต่างกันออกไป เลยจะเห็นได้เลยนะคะว่า 3 ร้านแรกเนี่ยเขาตั้งเท่ากันนะคะ แต่ว่าร้านที่ 4 เนี่ยเขาตั้ง 33 บาทจุด47 สตางค์ ก็แล้วแต่เพื่อนๆเลยนะคะว่าจะเลือกร้านไหนนะ ซึ่งยิ่งราคาต่ำเนี่ยก็จะยิ่งดีกับเรานะคะ เพราะว่าจะยิ่งทำให้เราเนี่ยได้จำนวนเหรียญที่มากขึ้น จากนั้นนะคะให้เพื่อนๆเนี่ยสังเกตที่หลังชื่อร้านโดยจะมีติ๊กถูกสีเหลืองแบบนี้ นั่นแปลว่าร้านนี้เนี่ยเขาได้ยื่นเอกสารต่างๆกับทาง Binance เรียบร้อยแล้ว และมีความน่าเชื่อถือเป็นอย่างมาก โดยเราจะแนะนำให้เพื่อนๆเนี่ยเทรดกับทางร้านที่มีติ๊กถูกสีเหลืองแบบนี้ที่ด้านหลังชื่อร้านนะคะ โดยครั้งนี้นะคะเราจะขอเลือกดูร้าน Fast Trade นะคะ โดยร้านนี้เนี่ยก็จะตั้งเรทราคาอยู่ที่ 33 บาทจุด46 สตางค์ และเขาก็จะมีบอกจำนวนเหรียญที่เขามีอยู่นะคะ ว่าร้านนี้เนี่ยเขามีอยู่เท่าไหร่ โดยร้านนี้นะคะ Fast Trade เนี่ยเขามีอยู่ 1,576 เหรียญ USDT และถัดไปที่ด้านล่างนะคะ ที่จะมีคำว่า limit อยู่ร้านนี้เขาเขียนว่า 500 บาทถึง 52,000 บาท แปลว่าเขาทำการขายเนี่ยตั้งแต่จำนวนเงินที่ 500 บาทขึ้นไปไปจนถึง 52,000 บาทนะคะ โดยถ้าเพื่อนๆเนี่ยต้องการแลกแค่ 100 บาท ร้านนี้ก็แลกไม่ได้นะคะ เพราะว่าเขาตั้งราคาต่ำสุดเนี่ยอยู่ที่ 500 บาทขึ้นไป หรือว่าถ้าเพื่อนๆเนี่ยต้องการซื้อที่ 100,000 บาท เพื่อนๆก็จะไม่สามารถทำรายการซื้อที่ร้านนี้ได้ เพราะว่าเขาตั้งราคาสูงสุดเนี่ยอยู่ที่ 52,000 บาทเท่านั้นเองค่ะ โดยวันนี้นะคะเพื่อนๆเราจะขอสาธิตที่จำนวนเงิน 500 บาท โดยจะมีร้านที่ตั้งราคาเริ่มต้นที่ 500 บาทเนี่ยที่สามารถซื้อได้ก็คือร้านแรกและก็ร้านสุดท้าย โดยร้านแรกนะคะเขาจะตั้งราคาต่อ 1 เหรียญ USDT เนี่ยที่ 33.46 บาท แต่ร้านสุดท้ายนะคะ เขาตั้งที่ 33.47 บาทนะคะ โดยจะแตกต่างกันแค่นิดเดียวนะคะ แต่ว่าร้านแรกเนี่ยเขามีลูกศรติ๊กถูกสีเหลืองอยู่ที่ด้านหลังชื่อ โดยเราก็จะเลือกร้านนี้นะคะ ก็คือร้าน Fast Trade เพราะว่าเขาเนี่ยตั้งราคาต่ำสุดอยู่ที่ 500 เนาะ เราสามารถซื้อได้ แล้วก็มีลูกศรสีเหลืองติ๊กถูกเนี่ยอยู่ที่ทางหลังชื่อ และข้างล่างที่สำคัญเลยนะคะ ก็คือว่าเขาเนี่ยแลกเปลี่ยนผ่านธนาคาร ก็คือว่าเราเนี่ยสามารถโอนเงินจากธนาคารของเราไปยังธนาคารของเขาได้เลย ก็คือตรงตามประสงค์ของเราทุกอย่างเลยนะคะ โดยเราก็จะเลือกร้านนี้ก็คือร้าน Fast Trade นั่นเองค่ะเมื่อเราเลือกร้านที่ถูกใจของเราแล้วนะคะ ก็สามารถเนี่ยกดปุ่มซื้อสีเขียวเข้าไปได้เลยค่ะ โดยเมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเป็นหน้าซื้อ USDT แบบนี้เลย ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยกรอกจำนวนเงินที่เพื่อนๆต้องการที่จะซื้อ USDT ลงไปที่ช่องใส่จำนวนได้เลยค่ะ โดยวันนี้นะคะเราจะสาธิตจำนวนเงินที่ 500 บาท ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยกรอกจำนวนเงิน 500 บาทลงไปได้เลยนะคะ เมื่อกรอกครบเรียบร้อยแล้วนะคะ เพื่อนๆเนี่ยก็สามารถกดปุ่มสีเขียวคำว่าซื้อฟรีไม่มีค่าธรรมเนียมได้เลยค่ะ เมื่อกดแล้วนะคะ เราจะถูกนำมาที่หน้าจ่ายให้ผู้ขาย โดยหน้านี้นะคะ เขาก็จะบอกให้เรารู้ว่า Binance เนี่ยเขาจะเป็นคนเก็บเหรียญคริปโตของผู้ขายเนี่ยไว้ในบัญชี Escrow และมีฝ่ายสนับสนุนตลอดเวลา 24 ชั่วโมงเลยนะคะ เป็น Binance เพราะฉะนั้นนะคะเพื่อนๆปลอดภัยแน่นอน 100% ค่ะ จากนั้นก็ให้เพื่อนๆกดปุ่มต่อไปได้เลยค่ะ เมื่อกดแล้วนะคะ เขาก็จะบอกให้เราเนี่ยคลิกโอนเงินเพื่อดูรายละเอียดการชำระเงิน และดำเนินการโอนเงินให้สำเร็จเสร็จสิ้น ก็ให้เพื่อนๆกดปุ่มตกลงได้เลยค่ะ เมื่อเพื่อนๆกดปุ่มตกลงแล้วนะคะ เพื่อนๆจะเห็นแชทจากทางร้านแบบนี้ โดยเมื่อเพื่อนๆกดเข้าไปแล้วนะคะ จะมีคนพิมพ์คำว่าพร้อมค่ะ นั่นหมายความว่าทางร้านเนี่ยเขามีคน standby อยู่ ถ้าไม่มีคน standby อยู่นะคะ เราต้องรอเวลา 15 นาที เหรียญถึงจะเข้ามาอยู่ในกระเป๋าของเรานะคะจากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆเนี่ยไปกดปุ่มสีเหลืองที่เขียนว่าไปที่หน้าการชำระเงินได้เลยค่ะ โดยหน้านี้นะคะเขาก็จะบอกชื่อบัญชีของผู้ขาย เลขบัญชี ธนาคารอะไร สาขาอยู่ที่ไหน เขาก็จะบอกไว้หมดเลยนะคะ โดยเพื่อนๆเนี่ยสามารถกดคัดลอกหมายเลขบัญชี แล้วก็กดสลับหน้าจอไปที่แอป Mobile Banking ของเพื่อนๆ และก็ทำการโอนเงินได้เลยค่ะ โดยเพื่อนๆเนี่ยก็เลือกธนาคารให้ถูกต้องแล้วก็กรอกหมายเลขบัญชีของผู้ขายลงไป กรอกจำนวนเงินลงไป จากนั้นเนี่ยก็ให้เพื่อนๆกดตรวจสอบข้อมูลได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆเนี่ยตรวจสอบชื่อแล้วก็จำนวนเงินให้เรียบร้อย จากนั้นกดปุ่มยืนยันได้เลยค่ะ เมื่อเพื่อนๆทำการโอนเงินสำเร็จเรียบร้อยแล้ว ก็สามารถกดสลับหน้าจอกลับไปที่แอปพลิเคชัน Binance เหมือนเดิมได้เลย จากนั้นเนี่ยให้เพื่อนๆกดปุ่มสีเหลืองที่เขียนว่าโอนแล้วแจ้งผู้ขายนะคะเมื่อกดแล้วนะคะ เราจะถูกนำมาที่หน้ากำลังปลด โดยเขาก็จะบอกเรานะคะว่าหลังจากผู้ขายเนี่ยกดยืนยันการรับเงินแล้ว ระบบเนี่ยจะทำการโอนคริปโตไปยังบัญชีของคุณโดยอัตโนมัตินะคะ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยกดปุ่มตกลงได้เลยค่ะ หรือเพื่อนๆเนี่ยสามารถส่งสลิปไปให้ผู้ขายดูได้นะคะ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยไปกดปุ่มแชทที่อยู่ทางด้านขวามือ แล้วก็ส่งสลิปไปให้ผู้ขายดู เขาก็จะได้เชื่อใจเรามากขึ้น แล้วก็กดปุ่มยืนยันไว้นะคะ หรือสามารถรอแบบที่เรารอได้เลยค่ะ โดยเราใช้เวลารอเพียงแค่แป๊บเดียวเท่านั้นนะคะ ก็มีข้อความจากทาง Binance เนี่ยส่งมาให้เราแล้ว เมื่อเราเปิดดูนะคะ เขาก็บอกว่า P2P order ของเราเนี่ย complete นั่นหมายความว่ารายการที่เราได้ทำการซื้อเหรียญ USDT เมื่อสักครู่นี้เนี่ยสำเร็จเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ จากนั้นนะคะก็ให้เพื่อนๆกดกลับมาที่หน้าหลักได้เลย เมื่อกดกลับมาแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยไปกดตรงคำว่ากระเป๋าเงินที่อยู่แถบทางด้านล่าง เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเป็นหน้าภาพรวมแบบนี้ โดยให้เพื่อนๆเนี่ยไปกดคำว่า funding ที่อยู่แถบทางด้านบนนะคะ อันที่ 3 ได้เลยค่ะ เมื่อกดเข้ามาแล้วนะคะ ก็จะเป็นหน้ากระเป๋า funding แบบนี้เลยนะคะ โดยเราจะเห็นเลยนะคะว่าเราเนี่ยมีเหรียญ USDT อยู่ในกระเป๋าของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ โดยตรงนี้เนี่ยเขาก็จะมีแปลงเป็นเงินไทยบาทให้เราดูด้วยนะคะ โดยเพื่อนๆเนี่ยอาจจะสงสัยว่าทำไมเพื่อนๆถึงเหลืออยู่ 499 บาทจุด80 สตางค์ โดยเมื่อเรานำเครื่องคิดเลขขึ้นมากดดูนะคะ เมื่อเรานำ500 บาทที่เรานำไปซื้อเหรียญ USDT ราคาต่อ 1 เหรียญเนี่ยอยู่ที่ 33.46 สตางค์ เมื่อเรานำ500 บาท หารกับ 33 บาทจุด46 สตางค์แล้ว เราจะเห็นได้เลยนะคะว่าเหรียญ USDT ที่เราควรได้รับ จะได้รับมาอยู่ที่ 14.9432 เหรียญนะคะ แต่ว่าเราได้รับมาแค่ 14.94 เหรียญ นั่นเป็นส่วนต่างนะคะ ที่ทางผู้รับแลกจะได้รับกำไรในส่วนนั้นไป ซึ่งมันน้อยมากๆเลยนะคะเพื่อนๆ เพียงไม่ถึง 1 บาทเท่านั้นเองค่ะ เดี๋ยวขั้นตอนต่อไปนะคะ เราจะไปทำการโอนเหรียญจากกระเป๋า Funding ไปยังกระเป๋า Spot กันดีกว่าค่ะ โดยเราจำเป็นนะคะที่จะต้องย้ายจากกระเป๋า Funding ไปยังกระเป๋า Spot เพราะว่ากระเป๋า Spot นะคะจะเป็นเหมือนกระเป๋ากลางที่เอาไว้ซื้อขายเหรียญคริปโตเหรียญอื่นๆ ดังนั้นนะคะเพื่อนๆต้องทำการย้ายเหรียญคริปโตจากกระเป๋า Funding ไปยังกระเป๋า Spot ก่อนนะคะ งั้นเดี๋ยวเราไปเริ่มขั้นตอนการโอนเหรียญกันดีกว่าค่ะ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยกดปุ่มโอนสีเหลืองนี้ได้เลยนะคะ เมื่อกดแล้วนะคะเขาก็จะมีจาก Funding ไปถึงกระเป๋า Spot ถูกไหม เมื่อเราเลือกถูกต้องแล้วนะคะ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยไปเลือกเหรียญที่เพื่อนๆมี โดยเราเนี่ยมีเหรียญ USDT นะคะ ก็ให้เพื่อนๆเนี่ยไปเปลี่ยนเป็นเหรียญ USDT ได้เลย ก็พิมพ์คำว่า USDT ลงไป และสามารถเลือก USDT ได้เลยนะคะ เมื่อเพื่อนๆเลือก USDT แล้วนะคะ ที่ช่องจำนวนเพื่อนๆสามารถกรอกจำนวนลงไป หรือสามารถกดสูงสุดได้เลยนะคะ ก็คือทั้งหมดที่เรามี จากนั้นเนี่ยก็ให้เพื่อนๆไปกดปุ่มสีเหลืองก็คือปุ่มยืนยันการโอนได้เลยค่ะ จากนั้นนะคะจะสังเกตเห็นได้เลยนะคะว่ายอด USDT ของเราที่เรามีเมื่อสักครู่นี้เนี่ยไม่มีอยู่ใน Funding แล้ว เมื่อเรากดไปดูที่กระเป๋า Spot เนี่ยเพื่อนๆจะเห็นได้เลยนะคะว่ามีเหรียญ USDT เข้าไปอยู่ในกระเป๋า Spot ของเราเป็นที่เรียบร้อยแล้วนั่นเองค่ะ เป็นยังไงกันบ้างคะเพื่อนๆ การแลกเปลี่ยนแบบ P2P เนี่ยไม่มีอะไรยุ่งยากเลยใช่ไหมคะ เหมือนการโอนเงินให้กันปกติเลยนะคะ แค่นี้เนี่ยเพื่อนๆก็สามารถนำเงินไปแลกเปลี่ยนเป็นเหรียญ USDT และสามารถเริ่มซื้อขายเหรียญคริปโตได้เลยค่ะ ถ้าเพื่อนๆ คนไหนสนใจที่จะสมัครสมาชิกกับทางเว็บ Binance นะคะ ก็สามารถคลิกลิงก์สมัครสมาชิกที่อยู่ใต้คลิปนี้ได้เลย โดยลิงก์สมัครสมาชิกนี้นะคะ จะให้ส่วนลดค่าธรรมเนียมเวลาการทำการซื้อหรือการขายเหรียญคริปโตอยู่ที่ 20%เลยนะคะเพื่อนๆ หรือถ้าเพื่อนๆ สมัครผ่านทางแอปพลิเคชัน Binance บนโทรศัพท์มือถือ ก็สามารถนำรหัส refer ที่เราขึ้นไว้อยู่ตรงนี้เนี่ยไปกรอกใส่ได้เลยนะคะ โดยรหัส refer ชุดนี้ที่เราขึ้นไว้ จะให้ส่วนลดค่าธรรมเนียมเวลาการทำการซื้อหรือการขายอยู่ที่ 20%เช่นกันค่ะ สำหรับคลิปหน้านะคะ เราจะมาสอนวิธีการทำอะไรอีก ก็อย่าลืมกดติดตามช่องของเราไว้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ แล้วอย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe และกดกระดิ่งกุ้งกิ้งไว้ด้วยนะ